To everyone, you join us here on a snowy evening ahead of the big match.
สวัสดีครับ ก็ขอ ทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมเกม
These weather conditions have, of course, been the major talking points, indeed the major concern
แมตช์จำลองการแข่งขันครับ ศึกฟุตบอล เอฟเอคัพรอบ 3ครับหรือรอบ 64 ทีมสุดท้ายครับ
in the hours leading up to kick-off here.
คู่ ระหว่างแมนเชสเตอร์
You can understand why.
ยูไนเต็ดครับ
There was a point during the course of the afternoon when we wondered whether the game
เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดพบ กับ ไบรตัน แอนด์โฮฟอาร์เบียนครับ
might indeed have to be called off.
วันนี้อยู่กับผมแอดมิ นเพลินโซนครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยาย
People have put in a lot of hard work.
เกมในวันนี้ครับ
Indeed, members of the public have been
สำหรับคู่นี้ก็ลงแข่งขันจริง ครับ
enlisted to come down and form some sort of an army against the elements.
ตรงกับวัน ที่ 11 มกราคมครับเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ครับ ก็ สามารถ
They've done
เข้าไปรับชมเกม
really well against the odds.
จริงกันได้นะครับวันนี้มาดูแมตช์จำลองการแข่งขันก่อนครับ
Pitch is cleared, public areas have been passed fit
ผ่าน eFootball 2021 นะครับ
and safe for purpose. So ready
ก็สามารถ ร่วมทายผลสกอร์กันมาได้นะครับ
of course, the preeminent clubhouse at Old Trafford, which is now
ที่ ใต้ คลิปได้เลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
officially the largest club football ground in England, its capacity
สกอร์เท่า ไหร่ครับ ก็คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ
75,000 growing.
มันก่อนจริงนะครับ ระดับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 4-2-1-3 หน้าเป้าเป็นเชสโก้ครับซ้ายเป็นคุนย่าขวาเป็นเพทริกโดคูครับตัวรุกเป็นเซิร์กซี่ครับตัวรับเป็นเซมิโลกับอูกาเต้ครับ
Inspiration.
back four เป็นชอ ดาโล มาติเนส แล้วก็ไอแดนเฮเวนสับตูเป็นเซเลอร์แมนครับ ทางฝั่งของไบรตันครับ 4-2-1-3 โรสเตอร์ มิโตมะกับมินเตครับ3แนวรุก มีกรูด้าครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ในส่วนของเจมิเนอร์กับบาเลบ้าครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับห้องเครื่องครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับภายใต้การคุมทีมของดาร์เรนเฟลตเชอร์ครับรักษาการเกมเริ่มครับ เป็นทาง ฝั่งแมนเชสเตอร์
There's the whistle, and here we go.
ยูไนเต็ดครับเคลูเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ
Jim, who do you reckon is pivotal?
มาในชุดสีแดง
Well, I've been hugely impressed with
ทางฝั่งของไบรตัน
Kaoru Mitoma, Peter.
มาในชุดสี
He has worked extremely hard on all aspects of his game, and you're not going to find too many weaknesses about at the moment.
ฟ้าน้ำเงิน เปิด มาครับลูกนี้ มินเต ให้มาที่คาร์ลอส
He
บาเลบ้า
thrives on that left side, and he can either
มาที่ลูสเตอร์ครับ เบิร์นต่อมา ที่บาเลบ้าครับ
go inside on that right foot or stay on the left side.
บาเลบ้า
So he presents an immediate problem to fullbacks, and he's developing fast and extremely well.
เปิดมาติดลูกชอครับ มาแล้วจังหวะนี้เบนจามินเซสโก
The opposition defensive has a go!
ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ 1-0 ครับเบนจามินเซสโก้ครับ
Manchester United!
ยิงขึ้นนำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับจาก
The breakthrough strike!
เบนจามินเซสโก้ เรียบร้อยครับมา
Well, it was a hefty deflection, but he's claiming it.
ช่วงนี้ที่อังกฤษนี่ หิมะตกด้วยครับ ทั้งหิมะทั้งฝนเลยครับที่อังกฤษ โอ้โห1-0ครับเบนจามินเชสโก้ หลัง4ครับของยูไนเต็ดครับ สัตว์ลูกนี้โอ้มีติดฉลับด้วยนะครับมาแต่ว่า ก็ เปลี่ยนทางนิดนึงครับ ก็ตรงกรอบเข้าประตูไป 5 นาทีแรกครับแมนเชสเตอร์
Manchester United take the early advantage.
ยูไนเต็ดนำไปก่อน 1-0 ครับ ดังให้มาที่คาริลกูครับ
Kadioglu.
มาที่ดัง ขึ้นมาที่ฟานเฮเก้
Heck.
มิลเนอร์
Milner. Well, that's where he wants it.
เปิดมาแม่นด้วยครับแหมมินเตได้บอลแทงมาที่ลูสเตอร์เจอพลิกยิงลิซานโดมาร์ติเนสครับวันนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีม
Come loose. Lisandro Martinez drives it forward.
ครับ
Ugarte.
ก็ยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนครับแล้วก็มีนักเตะไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพด้วย
Shaw. Matheus Cunha. He's got the ball glued to his feet.
แหม แต่ มาคุณย่า มินเตคืนกลับมา
And that's been levered clear.
ที่เบลแมน ต่อมาที่ ดัง
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
เจมส์มิล เนอร์
It's not as if he didn't have people nearby.
มินเตโยนมา เฮเว่นโขกมาแล้ว ครับมีโตมะ
Brighton and Hove Albion have it back and they can go again.
ลูส เตอร์มีโตมะพลิกลงยิงเลยครับโอ้โห จังหวะนี้คารูมิโต
A real chance and a real let-off.
มะ ครับ ทำชิ่งกับลูส เตอร์
He trapped it expertly, Peter, and released it
โอ้แล้วได้จบด้วยนะครับจังหวะ นี้
very differently.
ตัวสำรองของไบรตันเนี่ยมีแดนนี่เวลเบกด้วยนะครับ เซเลอร์แมน นี่ก็ ลง patch ใหม่ด้วยนะครับ อัปเดตใหม่ เอเดนเฮเวน
Diogo Dalot.
ดาโลโยนมา
Diogo Dalot plays it forward.
กาลอสบาเลบา
It's good movement we're getting from that front line.
เวลแมนครับให้ มาที่มิ นเต
Very flexible. Yeah, really easy on the eye too, yeah? Very much so.
มินเต ครับหมุนมาทา
It adds more variety to their attack and asks more questions of that defence.
งเจมิเนอร์ครับ เจมิล เนอร์พลิกแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายติด ดูกาเต้
Cat and mouse at its best.
ไปต่อครับแล้วเบิร์นสวยด้วยแพทริกโดกูครับ
Cunha drives it forward.
แหมบอลเปลี่ยนโค้ชของยูไนเต็ดครับเซสโกยิงเลยครับ
Tries a shot!
จังหวะนี้ครับมา
There to make a great save.
ตามน้ำ จังหวะเดียวของเบนจามินเซสโก้ครับ
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
เหลือไปครับจังหวะนี้
His reflexes were ultra sharp.
ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ มาซัดลูกนี้ครับมา เฟอร์เบเกนเซฟได้ครับเป็นเตะมุมของยูไนเต็ดครับมาทุสคุนยา โขกลูกนี้แถว2มีลูกชอครับพลิกแล้วยังไงครับคืนมา
It's Casemiro.
กาซิมิโลเซิร์กซีซัดเลยครับโอ้โห super save อีกแล้วครับโอ้โห
He's done very well to get to that.
บอลเปลี่ยน โค้ชของยูไนเต็ดครับ เอาเรื่องครับ
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
อูกาเต้ เซิร์กซีครับ
Ugarte.
อูกาเต้ ดา โล
Diogo Dalot.
ก็คลิปนี้จัดทำล่วงหน้าก่อนเกม จริง 3-5 วันนะครับ
Played out to the right. Played in by Dalot.
อาจจะมีเอ้ายิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับ 2-0 ครับโอ้โหเป็นมาเทอุสกุนย่าครับ บอลตก มาที่เท้าพอดีครับแล้วจ่อๆเลยเฟรเบเกนก็
Two to the good. They have breathing space. He was so alert to the possibilities there.
ไม่ทันได้ ระวังครับจังหวะนี้โอ้ ขึ้นนำ 2-0 ครับยูไนเต็ด
Great stuff. Well, as they say, Peter, if you don't speculate,
โอ้นี่ บอลเปลี่ยนโค้ชครับมา นี่ครับโอ้โหมา จุดนัดพบพอดีเป๊ะเลยครับ เป็นจังหวะเปิดของเดียโกดาโลครับ แล้วจังหวะหม่งสกัดนี่ดังนี่หม่งไม่ดีครับแล้วบอลไปไหลเข้าทางมาทุสกุนยา สาลูกนี้ไม่เหลือครับติดขึ้นนำ 2-0 ครับ มาทุสกุนยานาที 21 ครับ
Goals without reply. It's 2-0. Well, with this kind of authority, Peter, why not push
ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบครับคลิปจะทำขึ้นล่วงหน้าก่อนวันที่ 11 3-5 วันนะครับ อาจจะมี ข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ตรงความเป็นจริงต้องขออภัยด้วยครับ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงครับฝึกภาคบรรยาย มาครับ คาริโอกูครับกรูด้ายิงเลยครับตรงนี้โอ้โหเซสโก้ บางดีครับอ้าวจ่ายพลาด เอดันเฮเวนครับ ตัวสำรองของยูไนเต็ดเนี่ยก็มีโยโร่นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นพวกนักเตะดาวรุ่งครับ แจ็คเฟชเชอร์ ลูกชายของดาร์เรนเฟชเชอร์ เกรซี่ โอบี้มาติน มาแล้วจังหวะนี้ตัดได้ครับเซิร์กซี เปิดมาโอ้โหเซิร์กซีวันนี้เล่นในตำแหน่งของบรูโน่ ฟ ร์นันด์สครับเล่นเป็น หน้าต่ำหรือกลางรุกนะครับ เป็นเตะมุมของยูไนเต็ดครับเป็นลูกชอ ชอจะเปิดเข้ามาครับทั้งฝนทั้งหิมะเลยครับแหมตกหนักเลยครับที่อังกฤษ ลูกชอ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับเปิดมาแล้วโขกลูกนี้เซสโก้ครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ เบนจามินเซสโก้เนี่ยก่อนหน้าที่รูเบนอาโมริมเนี่ยจะโดนปลดเนี่ยโอกาสยิงเยอะมากนะครับแต่ไม่เข้าเลยครับทั้งยิงติดยิงเซฟ ยิงชนเสายิงออกคือแบบใช้โอกาสเปลืองมากๆ 3-4 เกมก่อนหน้านี้ครับ นี่ก็ ภายใต้การคุมทีมขัดตาทัพของดาร์เรนเฟชเชอร์ครับ หมาครับ เบื้องต้นก็ จะได้คุมอยู่2เกมครับ เป็นเกมกับ เบอร์ลี่กับไบรตันนี่แหละครับ นัดที่เหลือก็ต้อง รอฟังข่าวสารกันอีกทีหนึ่ง ลิซานโดมาร์ติเนสครับเอแดนเฮเวน เดียโกดาโล โอ้จังหวะสุดท้ายนี่เจมิเนอร์แย่งได้ครับมิลเนอร์แทงมา ลูสเตอร์ มิโตมะครับให้มาที่เจมิเนอร์ เปิดมามินเตโอ้โหจังหวะสุดท้ายมีคาร์ลอสบาเลบา เจมิเนอร์ มิลเนอร์ออกมาทางซ้ายที่คาริโอกู ฟุตบอลก็สีเหลืองครับมองง่ายนะครับ มาแล้วครับกรูด้ายิงเลยครับลูกนี้ จังหวะนี้บอลเหินข้ามคานครับกรูด้า
Peter, but the keeper didn't have that covered.
โอ้จังหวะได้ยิงครับถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยจะเห็นเป็นหิมะนะครับแต่ถ้ามองจากด้านไกลแถวสดเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนคล้ายๆฝนตกครับ หิมะสวยด้วยครับ ที่อังกฤษก็หิมะตกนะครับฤดูหนาวทั้งฝนทั้งหิมะครับ เซนเตอร์แมนครับให้มาที่เอเดนเฮเวน
Tries to get it forward quickly.
เซิร์กซี่ อัปเดต patch ใหม่นะครับแล้วก็อัปเดตหน้าตานักเตะใหม่ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมครบ
Lisandro Martinez with the crossfield ball,
เลยครับ เปิด มา
and it's played forward.
เซสโก้โอ้เปิดแม่นด้วยครับแต่จังหวะสุดท้ายนี้ไปเสียให้คาร์ลอสบาเลบ้า
Baleba.
ครึ่งแรกเหลือ5นาทีครับยูไนเต็ดนำอยู่2-0กลูด้า มีโตมาครับมีโตมาไปสวยครับคลูสเตอร์โอ้โหจะยิงไม่ได้ครับ
Toma.
เดโลออกมาทางซ้ายมาตุสกุนยา
Diogo Dalot tries to get it forward quickly.
โอ้วนดีครับจังหวะนี้
Shaw.
ชอ มาร์ติเนส
Martinez plays it over to the other flank.
เปลี่ยน แกนมาทางขวาครับเดียโกดโล เดโลให้มาที่ดอกูโอ้โหจังหวะสุดท้ายดอกูจ่ายไม่ดีครับ ฟานเฮเก้ มาที่ดัง
Dunk.
ครึ่งแรกในหมดแล้วนะครับทดนาทีเดียวกลูด้า
Groder.
คืนมาที่ฟานเฮเก้
Van Heck. Kadioglu.
แล้วสินเป่าหมดครึ่งแรกครับเป็นแมนเชสเตอร์
And it's half-time here.
ยูไนเต็ด ครับ
Review the first half.
ก็ออกนำไบรตันไปก่อน 2-0 ครับได้ประตูจากเบนจามินเซสโกนาทีที่ 5ครับแล้วก็มา
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
ทุสกุนยา นาทีที่
repeat their first half success with
21 ครับ นี่ครับโอกาส ยิงในครึ่งแรกครับยูไนเต็ด5ครั้งเข้ากรอบ 4ไบรตัน
another show of strength? Manchester United in control at half-time,
ยิง 3เข้ากรอบ 1ครับ
2-0.
ก็ไปชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับอีก45นาทีครับ
Here we go again.
ครึ่งหลังเป็นไบรตันครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่น ก่อนบ้างครับ
Nothing changed to either side during the break. Toma.
รอบ3 FA คัพรอบ3หรือรอบ 64 ทีมนะครับ
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd. You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
ก็ยังมี ทีมจาก The Championship หลายทีมเหมือนกัน นะครับ เอา แล้วจังหวะนี้ตัดได้ครับมิน เต
But instead, it looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
คาร์ลอสบาเลบา ไป กับบอลครับกลูด้าซัดอีกแล้วครับแหมกลูด้าเนี่ยได้ยิง2ครั้งแล้วนะครับ
Shot a goal!
ลูกแรกยิงข้ามคานลูกนี้ติดบล็อกครับ
He's got away with one there.
เป็นเตะมุมของไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียนครับ ตัวสำรองของไบรตันเนี่ย มีทางฝั่งของแดนนี่เวลเบกด้วยนะครับอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เจอซัวเซ็กซี่ครับ นี่ก็ยังไม่มีบทบาทอะไรมากมายครับ คาดิโอกู ที่บอลแล้วเปิดเข้ามา โขกลูกนี้ก็ไม่ถึง
Lisandro Martinez gets it away.
ครับ เจมิลเนอร์ บาเลบ้า มิลเนอร์ครับ
It's Milner.
เจมิลเนอร์หาช่องแล้วโดนเบียดนิดนึงตัดได้ครับเบนจามินเซสโก
Oh, that's nice. Battles to win it back.
โดนเอ้าจังหวะนี้เป็นเซ็กซี่ครับ
Heaven.
เอเวนมาทางอูกาเต้
Ugarte.
ดาโล เฮเวนครับ
Heaven.
เฮเวนมาทางซ้ายครับดีลิซานโดมาติเนส
Martinez. Heaven.
เซนเลเมน เลเมนมงมาจังหวะนี้เจมิลเนอร์ อูกาเต้แล้วครับเซสโก้
Ugarte.
เฮเว่นครับ
Heaven.
คืนกลับ มาที่
And back to base.
เซนเลเมน
Keeper's got good distance on that.
อ้าวมงมาเอ้าโหจังหวะนี้สกัดไม่โดนครับครึ่งหลังผ่านมาแล้ว10
Minter
นาทีนะครับ
goes ahead and looking comfortable.
นี่แต่ยังนำอยู่ 2-0 มิโตมะหลอก สวยครับ
Kadioglu goes looking.
มิโตมะเปิดติดมาลูกนี้เฮ เว่นเคลียร์สกัดออกไป
And he heaves it forward.
เข้าทางยูไนเต็ดอ้าวไปเสียบอลครับเซส โก้แล้วเป็นกลูได้อีกแล้วอู้จังหวะสุดท้ายนี่
Good ball, it's found its target.
ไม่ได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหเข้ามือของเซนเนอร์เลเมนครับ
What a ball! Big chance! Oh, that's a terrific save from the keeper.
ก็ยังถือว่าเบาเกินไปครับลูก ยิงของมินเต
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
ลุกชอได้ป่ มาเทอุสกุนยา อ้าวจังหวะจ่ายเสียเองครับมิลเนอร์แทงมาที่มิโตมะ
Toma.
คาดิโอกู
Kadioglu.
ตัวสำรองนี่มีวอร์มแล้วนะครับ
Milner.
ต้องดูว่าใครจะได้ลงมา
Hoists it forward. Done very well to intervene.
ครับ เซิร์ก ซีมาที่กาซิมิโล
Matheus Cunha.
อะไรครับมาเทอุสกุนยา เจสโกมาทางเซิร์กซี่ครับ
Zirkzee.
จ่ายมาโดกูจะแหวก2ไม่ผ่านครับ
He wasn't very far from making something happen by himself.
แล้วเป็นบอลของไบรตัน คาวรูมิโตมะ ครับ
Lovely to see.
ฟานไฮเก้ คาริโอกูครับ
Mitoma.
อ้าวมิโตมะจ่ายเสียครับตัดได้จากเซสโก้โอ้จังหวะ สุดท้ายนี่มิโตมะเอาคืนมา
Great strength, too strong for his opponent.
ได้ครับ แล้วเป็นบอลของไบรตันมิน เตโดนสกัดลูกนี้ไม่ฟาวครับ
Shaw with the slide tackle there.
แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้เซเนอร์ลาเมน สาดขึ้นหน้ามา บอลเข้าทางคาดิโอกูครับ เบอร์เมน
Joel Veltman.
เจอเบอร์เมนครับมาทางขวาที่มินเตอุ้ยมินเตโดนกระแทกนิดนึง
Minter.
ครึ่งหลังเนี่ย
Dunk
ไบรตันเนี่ยครองบอลได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าโอกาสเข้าจบเนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่โดนสกัด
drives it towards the front.
ลูกนี้
He's brushed off the ball there.
เจ็ดฟาวครับ
Milner has got himself a free kick.
เป็น มาเนลอูกาเต้ครับ
Well, you might think he got off lightly.
อูเต้ ไปฟาวใส่ผู้เล่นของไบรตันครับ
It is just a verbal warning.
เจมิเนอร์โดนทำฟาวนะครับ นี่ครับโอ้โหโดน สกัดจากด้านหลังนิดนึงครับอูกาเต้ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับ เป็นเวลเบกลงมาแล้วครับจังหวะนี้แทนดูสเตอร์ ตัวสำรองของไบรตันนี่เปลี่ยนก่อนเลย ครับ
And it's Veltman.
เซิร์กซียูเต็ดเนี่ยตัวสำรองมันก็ไม่ค่อยมีครับ ก็ต้องเล่นโดยผู้เล่นชุดนี้ไป ก่อน
Matheus Cunha.
สกอร์นำอยู่ 2-0 ครับถือว่า
Shaw.
ยังปลอดภัยอยู่ครับ
Forward it goes.
เซสโก้ จังหวะนี้ครับเวอร์แมน ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับของครึ่งเวลาหลังครับเวลาเหลือแค่19นาทีนั่นเอง
Baleba. Minter.
โอ้บาเลบ้านี่ แหวก 2นี่
Joel Veltman up towards the front line.
เปิดมาเวลเบกไม่ถึงครับเซิร์ก ซี
And it's hoisted clear.
เซสโก ดอกู
Shaw.
ชอครับได้บอลชอเปิด มาให้คุณย่า
Shaw plays it forward.
หม่งมาก็ ไม่ค่อยดีครับ
That's been won straight back.
ยังได้อยู่ครับที่คุณย่าเซิร์กซี
Zirkzee.
เบนจามินเซสโกพลิกแล้วจะยิงหัวลื่นไปก่อนครับ เจมิเนอร์
Mitoma.
คารุมิโตมะ คาดิโอกู
Milner. Half an hour gone in the second half.
ฟานเฮเก้ครับ วันนี้สภาพอากาศนี่ไม่ค่อยดีครับมา ตลอด 90 นาทีนี่ยังไม่เบาเลยครับ
Dunk drives it forward.
เรายังเล่นกันต่อครับ สกอร์เนี่ย 2-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ จากเซสโก้แล้วก็ คุณย่า
Diogo Dalot
ดาโล
looking to hit the front line.
หม่งมาโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่บอลไปโดนเซสโก้ฉลับออกมานิดนึง
Kadioglu.
ฟานเฮเก้ เกมเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับ
Dunk.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำอยู่ 2-0 ครับ
Baleba. That's been drilled forward. The questions were asked.
ก็ จะเข้าสู่รอบถัด ไปครับแล้วครับจังหวะนี้ก่อนมินเต
He's given the answers.
มาที่เวเมนต่อมาที่เจมิเนอร์
Veltman. Milner.
มินเต ขึ้นมา สวยครับกลูด้ามาเปิดติดลูกนี้
A chance to play it in.
มินเตได้บอลให้มาที่คาร์ลอสบาเลบาพลิกแล้ว อิงเลยปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห
Has a pop! He's going on.
เซนเล เมนครับ
Oh, real danger here.
super save คาดิโอกู โอ้โหนี่โชว์เซฟ สวยๆแล้ว
He is not one readily to admit defeat.
1 ครั้งครับ แล้วเป็นยูไนเต็ดได้สวนกลับ
Don't be surprised if he tries that again.
ขึ้นมา มาชุสกุนยา มาเทอุสกุนยาออกมาทางซ้ายที่ลูกชอ ชอคืนกลับมา
Matheus Cunha.
มาเทอุสกุนยา ไม่รีบครับนำอยู่ 2-0 คุน ย่าเรียบร้อยครับ
No question that's a foul.
ได้ฟาวล์ด้วยครับเป็นคาร์ลอสบาเลบ้าครับฟาวล์ใส่ ทางฝั่งของมาสกุนยา คือบอลอยู่กับเท้าคุนย่านี่ก็ไว้ใจได้ครับ เจ้าตัวนี้ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีครับ ก็มีการเปลี่ยนตัวครับ เป็นทางฝั่งเดโกโกเมสครับลงมาแทนกลูด้า ซอรี่มา สลงมาแทนมินเตด้วยครับ
Knocks it away.
แล้วก็เวเฟอร์แทนบาเล บ้า
That is terrific skill.
ไบรตันนี่เปลี่ยนไป4คนแล้วนะครับยูไนเต็ดยังไม่เปลี่ยนเลยครับ ลูกชอ
Time to deliver.
หมานะครับมาทุสกุน ยา
Cunha plays it backwards, and they'll try again.
เซิร์กซีโอ้โหเซิร์กซีมีดึงบอลนิดนึงครับ
Welbeck.
แต่ว่าด้านหลังนี่มีผู้เล่นของไบรตัน อ้าวแย่งคืนมาได้
Can't get the better of his opposite number.
ครับ เบนจามินเซสโก้
They foul in there.
แล้วครับฟรีคิกลูกนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นาที 89 เข้า 90 แล้วครับ เดี๋ยวต้องมาดูลูกนี้ใครจะเป็นคนยิงนะครับเนื่องจากว่าเมสันเมาส์บูโน่ก็ไม่อยู่ครับ ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้สังหารลูกฟรีคิกลูกนี้ ระยะเนี่ย ได้เลยนะครับ โอ้เป็นมาทูสกุนย่านะครับ วิ่งเข้ามาที่บอล แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 มาทูสกุนย่า ยิงคนเดียว 2 ประตูครับยูไนเต็ดขึ้นนำไบรตัน 3-0 ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้เดอะแบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับช่วงหลังนี่ ไม่มีบรูโน่ไม่มีเมสันเมาส์ไม่มีเอมเบอร์โมครับแหมแต่ยังมีมาจุสกุนย่านะครับ โอ้โห แต่บอกว่าชั่วโมงนี้ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคนไหนเล่นดีสุดเนี่ยต้องเป็นมาจุสกุนย่าครับดูครับปั่นลูกนี้สามเหลี่ยมพอดีเป๊ะๆเลยครับ โอ้โห3-0ครับแหมก็การันตีเข้าสู่รอบถัดไปแน่นอนครับ บอลเปลี่ยนโค้ชนี่ดีจริงๆครับ แล้ว ผู้ตัดสินนี่
United take a 3-goal lead and they are romping out of sight.
ทดเจ็บ 2 นาทีนะ ครับยูไนเต็ดนำ 3-0 เปิด มาครับ
Milner plays it out to the flank.
ซอรี่มาส คืนมาที่เวเฟอร์ นะครับ เซอร์ซี่ตัดได้มาทุสกุนย่า ให้มาที่เซสโก เซสโกแทงต่อมาครับนะครับมีลุ้นแฮตทริกหรือเปล่า
Now it's Matheus Cunha.
คุณ ย่าไหลมาดอกูยิงลูกนี้ 4-0 ครับโอ้โห แฮตทริกดอกูครับกับตำแหน่งปีกขวานะครับโอ้โห ทำประตูอีกแล้วนะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยเล่นปีกขวามาตั้งแต่สมัยอาโมริมนี่ใกล้จะโดนปลดนะครับได้เล่นอยู่ 2-3 เกม
About that,
โอ้เกมนี้มาเล่นปีกขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ครับดู
seconds to get the
การจ่ายของมาทุสกุนย่าครับนี่ครับแล้วยิงเลยครับโอ้โห 4-0 นาที 90+2 ครับยูไนเต็ดขึ้นนำอีก 4-0 ครับ นี่ครับ man of the match นี่ไม่น่าใครอื่นไกลครับมาทุสกุนย่า โอ้โหมีทั้งประตูมีทั้งแอสซิสต์ครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหแล้วแต่ว่าไปจุ๊บเท้าเซิร์กซีนะครับคนจ่ายเนี่ยเป็นคุณย่าครับ
Things looking.
ก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4ครับไบรตัน 0 ก็ยูไนเต็ดเข้าสู่รอบถัดไปครับ
Very much the
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็
almost the only
ขอตัวลาไปก่อนครับ
Every time they got on the ball, they looked like scoring.
ก็ฝากกดไลค์
It is a landslide.
กดแชร์กด Subscribe กับช่องเพลินโซนด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ
Perfect race from start to finish. Out of the blocks quickly, they got themselves in front and they just didn't look.